ชมเดี๋ยวพาไปดูที่สุราษฎร์ธานีครับทำเกษตรผสมผสานปลูกสวนผลไม้หลากหลายชนิดเลยมันก็เลยทำให้มีรายได้ดีตลอดทั้งปีนะฮะอันไหนออกก็เก็บขายสลับสลับกันไปแต่ที่เป็นไฮไลท์ของสวนนี้จริงๆคือลำไยท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยได้ยินเพราะว่าเพิ่งจะมาลำไยโลละ800
ใช่ค่ะ
บาทท่านผู้ชมฮะ บางชนิดบางสายพันธุ์ทะลุพันก็มี ลำไยที่เรากินปกติโลละ60 80ใช่ไหมหรือ100ต้นๆก็ว่าแพงแล้วนะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้800หรือ 1,200 ก็มีครับท่านผู้ชมพาไปดูสวนของคุณพินโยผุดเผือกนะฮะอยู่ที่ตำบลเขาวงบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แต่ก่อนคุณพินโยแกเป็นผู้ใหญ่บ้านมา18 ปีเลยนะแต่ตอนหลังบอกว่าโอ้พอแล้วดีกว่าออกมาทำสวนกันดีกว่านะฮะเพราะว่าทำสวนมันมีรายได้ตลอดเนาะไม่เหมือนงานผู้ใหญ่บ้านนะครับปลูกหลายอย่างเลยครับบนเนื้อที่8 ไร่นะฮะเรียกว่าปลูกแบบผสมผสานทุเรียนเงาะลองกองส้มโอละมุดมังคุดมะม่วงเบานะฮะหรือว่ามะม่วง3ฤดูมะพร้าวน้ำหอมมะยงชิดจำปาขนุนมะม่วงโอ้แล้วมะม่วงนี่หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงไหนอะไรออกแกเก็บขายได้ตลอดเฉลี่ยแล้วนะครับรายได้ต่อวันเนี่ย 1,000 ถึง 1,500 บาทสบายสบายเลยนะฮะหรือว่าหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแล้วก็เหลือเดือนหนึ่งประมาณกว่า 20,000 บาทแกบอกโอ้เงินเดือนตอนเนี้ยสบายกว่าตอนเป็นผู้ใหญ่บ้านเยอะนะครับมาชื่อสวนแกสวนช่างหัวยาย ไร่ยายช่างหัวมัน
<chuckles>
ฟังแล้วงงเลยนะฮะสวนช่างหัวยาย
อา
ไร่ยายช่างหัวมันนะฮะและที่เป็นไฮไลท์ท่านผู้ชมนี่แหละครับคือลำไยนี่คือลำไยพันธุ์ที่ตอนนี้หลายคนกำลังพูดถึงเพราะว่ามันขายได้ราคาดีมากนะครับชื่อว่าลำไยคริสตัลนะครับสาเหตุว่าเอ้าเราไปรู้จักลำไยชนิดนี้ได้ยังไงเม็ดมันโตๆเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดินทางไปที่อำเภอสะบ้าย้อยที่สงขลานะบ้านแกอยู่สุราษฎร์นะแต่แกไปสะบ้าย้อยสงขลา มีคนเอามาให้กินกินแล้วติดใจโอ้ยลูกใหญ่เนื้อเยอะโอ้ยราคาแพงด้วยเหรอเอ๊ะคิดว่าถ้าเอามาปลูกที่บ้านอำเภอบ้านตาขุนน่าจะได้เหมือนกันนะเพราะอำเภอบ้านตาขุนเนี่ย1 ปีฝนตกชุก8 เดือนความชื้นก็สูงด้วยนะฮะเพราะว่ามีลมมรสุมทั้งอ่าวไทยและก็อันดามันเอามาปลูกนี่ท่านผู้ชม
โอ
หน้าตาไม่ค่อยเหมื้อนกับลำไยที่เรากินเลยนะโอ้โหแต่เปลือกมันหนามากเลยนะ
ใช
โอ้โห่ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
แต่ไม่รู้รสชาตินะ
อะไรนะ
รสชาติ
รสชาติเหรอ
อืม
รสชาติเนี่ยบอกว่ามันจะไม่ได้หวานแหลมหวานโดดกินแล้วร้อนในเหมือนลำไยทั่วไป
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ได้หวานมากนะฮะมีความมันในตัวด้วยโอ้ยฟังแล้วงงเลย
อืม
<laughs> ลำไยอะไรกินแล้วมันในตัว
ค่ะ
นะฮะเพื่อนบ้านก็งงเหมือนกันนะตอนแรกเฮ้ยมันคืออะไรลำไย เฮ้ย ลำไยอะไรนี่คือลำไยคริสตัล
ค่ะ
ไม่เคยได้ยินหน้าตาก็ไม่คุ้นแก่เปลือกยิ่งไม่คุ้นชิมเข้าไปยิ่งไม่ใช่นี่แต่มันคือลำไยครับท่านผู้ชมฮะ
อืม แต่มันจะมันๆใช่ไหมมันๆไม่หวานมาก
โอ้มันออกมันๆนะแกปลูกเอาไว้8ต้นก่อนตอนนี้ออกเป็นปีที่2แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลำไยคริสตัลมันก็แยกย่อยเป็นอีกหลายสายพันธุ์เนาะมีสายพันธุ์เหลืองไข่ไก่ลูกใหญ่เปลือกบางกลิ่นเนี่ยจะคล้ายทุเรียนเล็กน้อยด้วยโอ้เอาสินี่เห็นไหมฮะนี่คือลำไยคริสตัลสายพันธุ์เหลืองไข่ไก่นะแกบอกว่าราคาเนี่ยนะฮะมันมีทั้งเหลืองไข่ไก่เขียวไข่ไก่
อืม
โลละ800บาทครับท่านผู้ชมฮะโลละ800ก็ว่าตกใจแล้วนะ แต่ถ้าเป็นเขียวแอปเปิ้ลนี่
อืม
มันมีเขียวไข่ไก่ที่แกมีใช่ไหมกับเหลืองไข่ไก่แต่ถ้าเป็นเขียวแอปเปิ้ลนะทะลุพันไปเลยทุกท่าน
อืม
โลละ 1,200 บาทตอนนี้ คุณพินโยเนี่ยแกเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะแกก็บอกใครสนใจ มาเอาต้นพันธุ์ไปปลูกคนละ 3-7 ต้นให้ไป 5-6 คนละเพราะแกลองปลูกและนี่รุ่น2แล้วไงแกบอกว่าเอ้ยมันโตง่ายนะโตเร็วนะนอกจากนี้เนี่ยปลูกลำไยคริสตัลเพิ่มอีก50ต้นอายุ4ปีเศษนะลำไยแกมีหลายพันเลยนะที่เป็นคริสตัลเนี่ยมีเขียวไข่ไก่แดงไข่ไก่ม่วงไข่ไก่โอ้ยม่วงไข่ไก่นี่มันโอ้โหผลอย่างใหญ่เลยนะผู้ชม นะแล้วก็ลักษณะเนี่ยที่ทำไมต้องไปเทียบกับไข่ไก่เพราะว่ามันจะเรียวเหมือนไข่ไก่นะฮะแล้วก็จะมีเขียวแอปเปิลที่ผมบอกว่าโล 1,200 อ่ะนะฮะลักษณะลูกมันจะกลมโตที่ปลูกเยอะมองว่าน่าจะเป็นอนาคตพืชเศรษฐกิจของอำเภอบ้านตาขุนเลยนะฮะฟังเสียงหน่อยครับ
ครับก็ลำไยคริสตัลนะครับตอนนี้เนี่ยมีการตลาดนะครับ ก็มีคนเขา ติดต่อของผมนะของผมนี่ยังไม่ขายครับ ผมแจกให้เขาทานแต่ที่ใกล้กันเนี่ยเขาขายครับ ราคาก็กิโลละ800 บาทครับผมขายมีการสั่งจองออเดอร์จาก ออนไลน์ครับ ครับในสวนลำไยคริสตัลมีของผมมี2สายพันธุ์ครับ
ท่านผู้ชมลองหน่อยไหม
อืม
ขายออนไลน์
ค่ะ
โลละ800 บาท
โอ้
เอาแบบเหลืองไข่ไก่เขียวไข่ไก่ไปชิมก่อนก็ได้ถ้าเรายังไม่รู้จักลำไยคริสตัลนะคริสตัลแตกแยกย่อยเป็นอีกหลายพันนะท่านผู้ชมนะ
อา อืม
แต่ว่าถ้าเป็นอะไรอะทับทิมมันนะ ไอ้ม่วงทับทิมอะ
ค่ะ
อันนั้นอะ1,200เลยนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยไม่ใช่ไอ้แอปเปิลเขียวแอปเปิลอะ 1,200เขียวแอปเปิล
อืม ค่ะ
1,200นะ ลองดูไหม เพราะว่าแฟนรายการเราชอบอยู่แล้วเวลามีอะไรของกินแบบเนี้ยชอบลองชอบลอง
<chuckles> ใช่แปลกเขาบอกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมเขามาจากอินโดนีเซีย
อ๋อไม่น่าถึงภาคใต้เยอะ
เอ อมาจากอินโดนีเซีย
ดูสิ
มาทดลองปลูก
ถ้าภาคใต้นะ
ทดลองปลูกได้ประมาณ8-9ปีแล้ว อา เชื่อว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่พื้นถิ่นนั้น
ประเด็นคือถ้ามันกินแล้วมันถูกปาก
เออ
รสชาติอร่อยคือตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อยเพราะว่าเราไม่เคยกิน
ใช่ค่ะ
แต่ที่บอกว่ากินออกทุเรียนนิดนึงมีความมันในตัวไม่ได้หวานโดดซึ่งถ้าอธิบายแบบเนี้ยมันนึกไม่ออกว่ามันจะไปออกเป็นลำไยได้ไงเลย
อืม
ถูกไหม
อืมใช่
ถูกปะลำไยมันแล้วไง
มีกลิ่นทุเรียน
แห้งๆกรอบๆใช่ไหม
หวานน้ำเยอะๆ
หวานหวานหวานแหลม กินแล้วชุ่มฉ่ำชื่นใจใช่ไหมอันนี้เนื้อมันไม่ใสด้วยนะ
อืม อืม
ใช่ไหมเนื้อมันออกจะแบบ
อ่า ข
มีขาวๆขุ่นๆหน่อยเนาะ
ุ่นๆหน่อย อืม
นะทาง
ก็ยังไม่แพร่หลายมากแต่ว่าราคามันก็เลยโดดขนาดนี้ไง
ยังไม่แพร่หลาย แล้วดูเปลือกสิดูเปลือก
ค่ะ
เปลือกก็ไม่ใช่อ่ะดูเปลือก
เปลือกหนามาก
เปลือกไม่ใช่เพราะลำไยบ้านเราเปลือกมันจะบางบางเนาะ
เออ
เปิดแกะออกมาเจาะนิดนึงคือปุ๊บล่อนออกมาเลยปุ๊บเข้าปากเลยแต่อันนี้แบบเห็นแกแบบค่อยๆแกะหลายรอบนะ
อืม ใช่ ต้องใช้เวลานิดนึง ก็ถือว่าเป็นพืชที่มีราคาแพงกว่าทุเรียนแล้วนะ
นะ โอ้โลละ800
ใช่ค่ะ
โลละ800
ก็มันยังเป็นสินค้าใหม่อยู่ผลผลิตใหม่อยู่ยังไม่ได้ขายในประเทศไทยมากนักแล้วก็ส่วนใหญ่จะปลูกในพื้นที่ภาคใต้
ลองชิมไหมคุณนภาพรลองดูไหม
น่าสนนะ
น่าสนไหม
เออ
นี่เห็นไหมนี่เกษตรอำเภอแกลงไปพื้นที่ด้วยนะ
สุราษฎร์ใช่ไหมคะ
ทางเกษตรอำเภอบ้านตาขุนเนี่ย แกก็บอกว่าก็ใช้อินทรีย์ดูแลนะน้ำหมักชีวภาพดินอุดมสมบูรณ์
ค่ะ อืม
เนาะอย่าไปใช้สารเคมีเนาะแล้วก็จะได้เนี่ยเป็นสวนตัวอย่างก็ได้เผื่อใครสนใจจะได้มาดูลำไยคริสตัลนี่เป็นยังไง
เป็นตัวอย่างไป ค่ะ พาคุณผู้ชม